เข้าที่ว่าทางทีมงานได้มามอบให้นี่คือได้เบิดแล้วเนาะ
โดย
อืมว่าแล้วมันก็เตหึงแหละพี่น้อยเนาะ
โดย
อ่าตั้งแต่เฮาฮู้จักกันมานี่โอ้เพิ่นจะซอยเป็นพวกเครื่องของขึ้นบ้านขึ้นซาน เนาะหลังจากเฮาเฮ็ดขึ้นบ้านขึ้นซานแล้วพุ่นแหละ อ่าเดี๋ยวเบิ่งนํกันเนาะสิเป็นเสื้อเป็นหมอน อ่านี่อยู่นี่กินคุทางกะละมังถ้วยบ่วง เป็นบ่พอท่านบ่จักอันนี้บ่ อึ๊บ เท่าไรบวกลบคูณหารเบิ่งโลดแหละว่ามันสิใช้จักแผ่น พี่น้องเนาะเปิดภาพมากะลมหนาว อ่าหน้ากะสีจืดๆตากะสีปอกลอกแน่จักหน่อยเลยพี่น้องเด้อเนาะ อ่าหนาวแท้หนาวว่ามื้อนี้กะพี่น้องเนาะ เอาอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยอยู่ข้างบ้านเฮือนซานของทางอ่าน้องปูนาเนาะมาอัปเดตคือเก่าคือเดิมสิ้นเคยเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะพบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องเนาะอ่ะมื้อนี้ก็นี่แหละพี่น้องเนาะทางบ่เชียงก็จะมาแจ้งทางครอบครัวของทาง อ่าน้องปูนาเนาะพี่น้องเนาะเมื่อวานนี้ก็ อ่าได้ไปวัด ไปถวายเป็นปัจจัยแล้วก็ทางน้ำน้ำเนาะอ่าเป็นของทางศรัทธาทางเอื้อยเจนเนาะพี่น้องเนาะอยู่ทางต่างประเทศเนาะก็พอดีทางเอื้อยเพิ่นก็ฝากเงินมาให้ทางบ่เชียงนี่ อ่าไว้สองร้อยดอลลาร์เนาะพี่น้องเนาะไว้อ่าบ้านเฮือนซานของทางน้องปูนานี่หลังจากจบ อ่าเสร็จสิ้นแล้วทางเอื้อยเพิ่นฝากมาไว้อ่าเงินจำนวนนี้นะไว้ซื้อเครื่องของขึ้นบ้านเฮือนซาน เนาะหรือว่าถ้าเดือก็จัดแจงซื้อน้ำซื้อในซื้อแนวอยู่แนวกินแนวยากนี่แหละพี่น้องเนาะอันเดี๋ยวสิไปแจ้งบอกทางอ่าครอบครัวบอกเราก่อนเนาะพี่น้องเนาะมาอยู่จุดมุม อ่าถ้าขาดกองไฟไปนี่โอ้ย อ่าอยู่ยากได้นี่เนาะครับสบายดีทางน้องๆละล่ะ อืม
หากะแล้วตำเขา
หาก็แล้วตามเข้า
โดย
อ้าว
ใน สอง ได้สองเสือตับ
อืมยังตำอยู่บ่เดี๋ยวนี้ลูก
แล้วแล้ว
แล้วหรอบ่โอ้เดี๋ยวอะ
กับแม่
เออเอาเพิ่นตำข้าวตำน้ำเนาะ อ่าน้องฮันเนาะ
โดย
อ่าน้องฮันเออเจ้าอยู่เฮือนอยู่บ่ลูก อยู่อยู่เนาะ
อยู่ โดย
อ่าอันนี้เป็นพี่น้องเป็นญาติอ่าลูกพี่ลูกน้องเนาะ กับน้องฮันนี่พี่น้องเอ้ย
โดย
อืมโดยโดยอันมายังอ่ะคือยังอันนั้นน่ะ
แคมสิขาย
เอาไปขายใช่บ่
โดย
โอ้ โอ้อันนี้ไปหามาแต่มือใดนี่
หากาหา อยู่สวนเขาเขาปลูกเด้
มื้อนี้บ่
โดย
โอ้ไปแต่เช้าดิเนาะอันนี้เนาะ อื
เขาขายแล้วเขา
ม เจ้าขายแล้ว
โดย
ได้เท่าไรเมื่อวานนี่
วันนี้ได้สี่สิบ สี่สิบเจ็ด
สี่สิบเจ็ด
เลย
แล้ววันนี้หารแบ่งกันจักคน
แบ่งสองคนเด้
เอาเมื่อวานนี่ได้
เลยได้ผู้
โอ้
สาวสาวสาม ผู้ละสาวสามแล้วก็ซื้อขนมแบ่งกัน
อื ม โนโนโอ
ยังพันเฮง้
เก่งเก่งเก่งเนาะ เออ อืม ไปเดี๋ยวเวลาอันทางปูนาเดี๋ยวไปเบิ่งหมองตามเข่าพุ่นก่อนก็ได้เนาะแม่เจ้าอยู่หันบ่
โดย
อืมเดี๋ยวน้องหันถ่ายอยู่นี่เด้อลูกเด้อ
โดย
เออไปไปพุ่นก่อนเนาะ เดี๋ยวจังเลาะขึ้นไปเบิ่งเทิงเฮือนพุ่นพี่น้องเอ้ย
ก็จะแล้วแล้วคอยสา
อ่า ปูพื้นเนาะ
โดย
อืมมาเมื่อวานนี่ก็ต่ำเนาะมาเมื่อนี้ก็ต่ำอีกเลย
<laughs> ก็หมดแล้วเด้เขาพวกนาบ่าวมาให้นั่น
คักล้อนี่ อ๋อเขากินเมื่อแล้วเนาะ
โดย
เขากินเมื่อแล้วเลยตำบัดนี้เนาะ
โดย
อืม ตัวแล้วพอดีเลยบัดนี้เนาะ
เออ
มาเลยบ่นี่ เอามาเลยเนาะ อืมเนาะใช้กระบุงกระตาบัดนี้
นี่ อยู่นี่ นี่แล้วแล้วอยู่ในการตำแล้วคือกัน สองเทื่อตำ
โอ้ถือว่าตำได้หลายเนาะ อืม อืม เอาตัวนี้ต้องพัดอีกทีนึงแท้นี่เนาะ
โดย
มันยังมันยังมีกากอยู่เนาะ
เลยแต่ตัวนี้ขาวแล้ว
อืม อืมมันมีข้าวกากอยู่พี่น้องเพราะไก่ครับผมโอ้ โหดีแล้วอันนี้เนาะ
นี่ไก่ฮะสีขาว
ไก่ผูเจ้าบ่ ไก่ผูขาวเนาะ
เลย
อืม อืม
ไก่ของปลาเขา นั่นไก่เขา
อืม อืม ฮะเนาะ ยังพายแบบสั้นเลยบ่น่ะ ปาโท อืม โอ้ ลืมแล้วเจ้านี่เนาะ
บ่ลืม
ฮะ
บ่ลืม
แม่นบ่
แม่น
<laughs> เข้าแล้วก็มาพอดีแล้วเนาะตอนแรกกันนึง เอาเข้าที่ว่าทั้งทีมงานได้มามอบให้คือได้เงินเบิดแล้วเนาะ
โดย
ว่าแล้วมันก็เตหึงเลยพี่น้อยเนาะ
โดย
อ่าตั้งแต่เฮาฮู้จักกันมานี่โอ้
โดนแล้ว
ได้บ่สองเดือน ตั้งแต่เข้ามานี่
บูคือกัน
เดือนนึงนะเนาะเต็มที่เนาะ
เลย
ประมาณเดือนแล้วแหละพี่น้อย เด้เรียบร้อยบาดนี้เนาะ
โดย
ง่ายล้อนี่เนาะบัดคนเฮ็ดเป็นคนเฮ็ดบ่เป็นนี่แล้วแหละนี่พี่น้อยเนาะ
เฮ็ดแบบนี้เฮาบ่เป็น เฮ็ดแต่แฟต
อืม เอาเนาะเอาละพี่น้อยผัดข้าวผัดน้ำไก่กาก็ได้กินน้ำอิ่มท้องอิ่มใส่น้ำ อืม อืม เนาะบ่เชียงบ่ได้ซื้ออันอันนี้น้ำมาซ้ำทั้งสร้างเพิ่นได้กินน้ำเพิ่มพลังอยู่บ่มื้อนี้ลูก
ได้กินอยู่
กินอยู่บ่
โดย
อืมเบิ่งตอนแรงพุ่นแล้วล่ะสิเข้าสิซื้อมาใหม่ เอาซะเนาะเดี๋ยวอัน อ่า โจะก่อนก็ได้ซะเอ้ยเด้ออ่าเดี๋ยวยืนนี่ก่อนก็ได้เดี๋ยวทางบ่เชียงสิแจ้งอ่าเพิ่มเติมเลยเนาะเรื่อง อ่าบ้านเฮือนซานนี่แหละพี่น้อย แจ้งอยู่นี่เลยก็ได้เนาะเดี๋ยวจังสิขึ้นไปเบิ่งทางเทิงพุ่นดิ แล้วก็สิให้อ่าน้องฮันพาเมื่อหาเฮือนรับพุ่นก่อนมาเบิ่งทางนั้นนํ อ่าเนาะเอาเดี๋ยวทางบ่เชียงนี่สิแจ้งสำหรับทาง อ่าบ้านเฮือนซานเพราะว่าทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากเงินมาแหละ อ่าจำนวน สองร้อยหลอนก็ประมาณสี่ล้านปลาย เนาะ
โดย
อ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นล่ะเพิ่นซื้อทางอ่าเอื้อเจน เพิ่นจะซอยเป็นพวกเครื่องของขึ้นบ้านขึ้นซ่าน เนาะหลังจากเฮาขึ้นบ้านขึ้นซ่านแล้วพุ่นแหละ อ่าเดี๋ยวเบิ่งน้ำกันเนาะสิเป็นเสื้อเป็นหมอน
โดย
อ่านี่อยู่นี่กินคุทางกะละมังถ้วยบ่วง
โดย
แต่ว่าต้องถามคนได้ทางนี้เพิ่นบ่ได้ถืออันนี้คือกันบ่ผูกแขนได้บ่
ได้
ได้
ผูกคอต่อแขนได้บ่
ได้
อ๋อ
เขาเขาปลูกและแขน
ขึ้นเฮือนใหม่มันเขาปลูก
ขึ้นเฮือนใหม่
ยันว่าทางคือแบบทางนั้นเพิ่นบ่ได้ผูกหั้นนะต้องถามก่อน
อ๋อเขาปลูกหมดแต่ละเฮือน
ปลูกก็ได้บ่ปลูกก็ได้
อืมผูกคอต่อแขนแล้วก็ บัดมื้อขึ้นเฮือนก็แห่อ้อมเฮือนแหล้วเนาะ
เด้อ
คือกันบ่ เฮ็ดแบบเดียวกันบ่
อ้อมเพื่อนบ่
สามรอบคือกันบ่
บ่
เอาเฮ็ดแบบใดซะมีพักผ่อนอยู่บ่
อืมบ่ฮู้แหละ
มีแต่ขึ้นชื่อๆปลูกแคนอยู่เฮือน
แต่ว่ามีผ้าขอนแต่ว่ามีแต่ว่าผูกแขนอยู่เนาะ
เด้อ
อ๋อโอเคฮะอันแหละเด้อทางเอ้ยเพิ่นสิซอยตัวนี้เนาะแต่
โดย
เด้อ
ว่าเพิ่นฝากเงินมาแล้วอยู่นำบ่เชียงนี่แหละหลังจากอ่าบ้านเนินซานจบ อ่ามื้อวันเวลาก็โอเคแล้วก็แม่นเฮาหามื้อหายามขึ้นแล้วทางบ่เชียงก็สิซื้อเครื่องของตัวนี้มามอบให้
เด้อ
อ่าเป็นน้ำเป็นในเอาตามที่เฮาจำเป็นมื้อขึ้นเฮือนซานนั่นแหละเนาะ
โดย
เด้อ
โดย
โอ้มื้อขึ้นเฮือนนี่โคตรหลายเด้นี่เนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยเพราะว่าขนาดมือย่อมื้อนั้นยังเนาะ
เด้อ
โอ้เต็มที่รอมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เด้อ
อืม
ก็ หลายแหละคนเด้
อ่า
คนอยู่หมู่บ้านนี่
เอ้ยนางเกิด
เนอะ
ไปขึ้นเฮือนมา
เอ้ยน้องแล้วก็บ้านใกล้เฮือนเคียงนำแน่เนาะ
เออ
มาหลายบ้านหลายหม่องหลายบ่อน
โดย เขาเป็นพี่น้องแหละ
เออ อืมๆเด้อเด้อเอาเฮาน่ะเด้อมีแต่ว่าตามนั่นแหละอัน อ่าทางน้องล่าอันมีแต่ว่าฝากขอบคุณขอบคุณทางผู้ใหญ่เพิ่นก่อนลวงหน้าก็ได้เนาะอ่าทาง อ่าเอื้อยเจนนะลูกเด้อพร้อมอ่าครอบครัวเพิ่นอยู่ทางต่างประเทศพุ่นแหละเนาะ
โดย โดย
ให้อวยพรอวยชัยให้เพิ่นนะลูก
โดย ขอให้อยู่ดีมีแรงเด้อทางเอื้อยเจนและขอให้สุขภาพเข้มแข็งขอให้ อายุมั่นขวัญยืนขอให้ อยู่ดีมีแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น ขอให้ อวยพรอวยชัยแหน่เด้อให้อยู่ดีมีแรงความเจ็บอย่ามี มีแต่ความดี
จะได้แบบใครจะมี
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อสาธุ
โดย เออเอาเฮาแหละตามนั้นน่ะเด้อ
เด้อ
เออ
เออมาบ่เสียงขึ้นไปเบิ่งเทิงพูดก่อนบัดนี้เด้อ
โดย
เออหาลูกอ่ะบ่เสียงเข้าใหม่แน่ เออเอาเดี๋ยวลาพี่ลาน้องเลยก็ได้เดี๋ยวบ่เสียงสิมาหาใหม่เด้อลูกเด้อ
เออ
โอ้ยเอาเนาะ อืม เอาไปไปนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางนี้ก่อนโอ้ย เพิ่นบ่ได้เฮ็ดบันไดซ้ำเนาะ เดี๋ยวบุกขึ้นทางนี้ก่อน ได้เด้เนาะปูแล้วเราบอกพี่น้อยแป้นเฮาพออยู่บ่นี่เนาะ อืม อึ๊บ แป้นบ่พอซ้ำบ่จักอันนี้บ่ อึ๊บ อืม เนาะสบายดีสร้างเด้อ อ่าทางน้องปูนาอัน เป็นบ่พอซ้ำบ่จักนี่บ่
พอแล้ว
เออ
บ่พอระเบียงนั่นแหละ
บ่พอระเบียงหั่นเนาะ
โดย
นี่พี่น้อยเนาะมันก็ยังมีขาดมีหยังอยู่บัดนี้เนาะ
โดย
นี่ได้เฮาบาดนี่
นี่แหละเห็นและขาด <laughs> เห็นมันยืนและเห็นและตัวขาด
<laughs> อืม อ่า แต่โซนเทือนใหญ่นี่สิพออยู่เนาะ
โดย
เออ การยกแป้นปูพี่น้องเนาะ
เพิ่มไป
ประมาณประมาณจักแพงจักแผ่นอันสร้างไล่เบิ่งอยู่ให้ไล่หาเบิ่งอยู่ฮะ
นั่นบ่
ไล่กะเบิ่งอยู่ ยาวสี่เมตรเนาะ
อย่าหกเมตรด้วยเอาหกเมตรด้วยไปเลย
อืม มันยันมันบ่มีนี่แหละหกเมตร
ผมมีก็เอาครับ
เออเอาสี่เมตรมาตัดต่อเอา
อืมได้ไงก็ได้
อ่าเจ้าไล่บวกลบคูณหารเบิ่งโลดแหละว่ามันสิใช้จักแผ่น
โอเค สี่สิบ สองเมตรสี่สิบ สองเมตร สิบแผ่น สิบสองแผ่น ก็มีสิบสองแผ่น
สิบสองแผ่น
เป็นลายต่อกันกันสี่เมตรก็ถือว่าเช่าสี่
รวมเบิดนี่แหละว่ามันสี่เมตรนั่นแหละไม้มันมีล็อกห้าเมตรนะ ไม่สี่เมตรนะต่อแบบสลับเอาหั่นละ
อืม สองสี่เมตรนี้สองเมตร สองเมตร ตัวนี้ก็สองแผ่น สิบแผ่นสิบห้าแผ่นสิบหกแผ่น
สิบหกแผ่นบ่
สิบหกตรงนั้นมี
อืม
สามสี่สองเมตรก็ สองเมตรก็สิบแผ่นเลย สี่สิบก็สองแผ่นสิบสอง
อืม
สอง หก สองหกสิบสอง สิบสองแผ่น สิบหกแผ่นพอดี
สิบหกแผ่นเนาะ
สิบหกแผ่นตัวนี้สิบสองตัวนี้หก
อื
สิบหกแผ่น
ม โดยเอาเอาเอาให้จับดีได้สร้างเลยเนาะ
อะไรคักๆนะวะ
สิบหกแผ่น
อ่า
เมื่อสองเมตรแล้วก็สิบแผ่นเลยนะ
อืม
หน้าเช้าแล้วกันไม่เต็มหน้าเช้าแล้ว ไม่เต็มหน้าเช้าแล้วเม็ดหนึ่งก็ห้าแผ่นแล้ว
สิบหก สิบหก สิบหกแผ่นเนาะ
อืม
อืม อืม เอาเอาละเนาะสั้นก็เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเฮาสิ อ่าซื้อมามอบให้เด้อเด้ออ้ายเด้อ
โดย
อ่าต่อมันที่ว่ามันขาดอยู่พี่น้องก็สิได้จกเงินเอาทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากสมทบมาที่เฮาแจ้งไปหั่นแหละเนาะ
โดย
แล้วก็เบิ่งนํกันว่าสิเบิดเท่าใด <laughs> ใส่ตัวใดที่มันสำคัญหั่นแหละเนาะ
โดย
เอ่อมีแต่ว่าอันนั้นก็คันต่อตัวนี้แล้วก็แม่นเดินตรงเลยเนาะเดินตรงขึ้นใหญ่ก่อนก็ได้เด้อ
โดย
เดินตรงตัวนี้เราจับวงกบใส่ก่อนก็ได้ระวังตัวนี้มาจากมาเก็บโต๊ะอีกตัวนี้อีกทีนึงก็ได้นะ
ว่าจะเฮ็ดลังมันก่อน
จะขึ้นหลังก่อนบ่
ขึ้นหลังก่อน
เออ
นี่ได้ไม้ต้นงามๆเลยขึ้นเทิงนี่ข้างล่างมันงามเลย
โดยโดย ตามนั้นก็ได้เนาะ
ยกงามๆก่อน
อืม ล่างมันนี่จักจักเม็ดก่อน
เม็ดเจ็ด
เมตรเจ็ด
เม็ดเจ็ดบ่บ่ต่ำบ่สูงบ่เกินบ่เอาให้พอดีเด้
โดย
เฮ็ดตะเหมาะอยู่โดดโอ้ยพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเฮือนหลังบักงามๆมาเสียหลังคารถ เบิดได้แหละเนาะเพราะว่า บ้านเฮือนซ่านนี่มันขึ้นอยู่กับหลังคาเบิด
แม่น
ขึ้นอยู่กับหลังเฮือนสีงามนี่
โดย
พอดีเลยเนาะเมตรเจ็ดสิบเนาะ อืม เมตรเจ็ดสิบสูงหลายมันก็ย่นพอดเนาะ เอาพอดีพองามมาแล้ว เนาะลมลมหนาวซ้ำพี่น้องเอ้าเดี๋ยวตัดต่อตัวนี้เนาะ
โดย
บ้านเขาจะพูด
ไปใส่เนาะเดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดเวียกตัวนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวต่อขึ้นหลังคาก็ได้เนาะให้มันเป็นโครงห้างตัวเฮิงได้เนาะ
เอาราคาป่ะ
อ่าเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวเฮาสิสั่งมาให้หรอกตัวนี้เด้อ สิบหกแผ่นเนาะ โดยโดย อ่าสิบหกแผ่นพี่น้องเอ้ย จะได้ไปหาทางห้านค้าห้านขายเพิ่นนี่มาก่อนได้บาทนี่เนาะอาจสิใช้เวลาอยู่ได้อันนี้กับพี่น้องเอ้ย ขาดแป้นเนาะ อืม
เนี่ยเด้อ
โดยโดย
สิบแปดเด้อ
ฮะ
สิบแปดแผ่น
สิบแปดบ่
สิบแปด
เออเอาดีๆได้
ไป ไปสิบแปด
คันว่าเกินลายก็บ่คักปานใดได้ <laughs> น้อย
แปด
<laughs>
แปดสิบแปด
สิบแปดเนาะ อืมโอเคโอเค
ตัวนี้สิบสองว่าตัวนี้เนี่ยรับต่ออีกแผ่นหนึ่งได้ช่องเด้อ
โดยโดย อืม โดยเนาะเเอาแล้วก็เดี๋ยวเขาถามมันทั้งทั้งเจ้าด้วยก็ได้เนาะเอาทางทางหัวหน้าครอบครัวด้วย
โดย โดย
อ่าชุดต่อกั้นข้างในนี่ใส่ ไม้ผ่าธรรมดานี่ไล่อยู่แล้ววะเนาะ
ได้
ไม้ผ่ามันจะเป็นแบบคือห้องอัน ไม้อันเขาเจ้าเฮ็ดตู้ขายไหมเหลื่อมๆนะเห็นบ่
เออ
แบบนั้น แบบบางๆอะนะมันเป็นแต่ว่าอย่าให้ถึงน้ำได้ตัวนี้นี่ถึงน้ำมันผุมันพัง
เปิดผ้ามันก็
แป้นผ่าตีนี่เลยข้างในนี่ครับมันจะมีหนึ่งสองสามเนาะ
แม่นแม่นได้
อ่าเพราะมันจะมันจะ ประหยัดงบ เพราะว่าเขา
โดย
คือข้างนอกเนี่ยเขาจะเน้นแต่ไม่ผ่าศิลาอ้อมให้เบิดเลยนะเ
โดย
แม่นแม่น
พราะว่าทั้งทั่วนี่มันก็หนักบ่แห้งแล้วว่าไม่ศิลาแต่แต่ว่าทางในนี่เขาจะเน้นเอา
โดย โดย
ได้ตัวนั้นก็ได้
ไม้ ไม่เป็นผ่านแบบนั่นแหละเนาะ
โดยได้ได้บ่เป็นหยัง
อ่าตอนนั้นโอ้ก็งามเลยนั่นกะ
โดยนั่นก็งาม
เดี๋ยวสุดแล้วนั่นกะ แผ่นนี่เดือมเงียบเงียบแล้วแหละ
<laughs> มันบ่ถูกเปียกดอกอยู่
จะ อืม
มันทึกแล้ว
ในนี่
มันจะบ่แม่นไม่อัดหรอกแต่มันจะเป็นไม้แบบว่า ไม้ตอกพาแหละพี่น้องนะ
โดย
คือเขาซอยอันเคสเฮือนพอน้องเอสอยู่แหละ พาไปท่านเนี่ยประมาณยาวสองเมตร
โดย
แล้วก็ กว้างกับประมาณเมตรห้าสิบนี่แหละ
โดย
เต็มที่นี่ก็สิเธอเขาใส่บงบงยืนอยู่นี้เนาะ
โดย
เดี๋ยวประมาณนี้เดี๋ยวจังไล่เบิ่งน้ำกันอีกทีนึง
โดย
อ่าเดี๋ยวแจ้งถามเบิ่งก่อนนะ
โดย
ว่าทางในพี่มันไล่ดอกเนาะมันบ่มีผ้าพล
โดยได้บ่เป็นหยังดอก
เป็นหยังทางในบ่ถึกน้ำถึก
<laughs> เนาะใครกินหรอกเนาะ
โดย โดย
อืม
เพื่อประหยัดงบนะ
โดย พอเฮาลิงกันนี่คือตอนนี้นี่อย่าเอางบใส่ไม่พาเด้
โดย
ยันยันมันบ่พอว่าพานี่ยันลายแผ่นนะเต็มที่นี่ประมาณ เจ้าคิดว่าประมาณจักแผ่นพอ
ได้
ไม่พาเชล่านี่อ้อม
ว่าบ่ได้เลย
ไล่เบิ่งอยู่ เอาคร่าวๆเบิ่ง
เป็นลายดังเป็นลังลังดูก็ ไล่ลงมา
เพราะว่ามันอัดนี่นึงเนาะ แล้วตัวนี้อีกเนาะแล้วก็อีกค้อนหน้าอีกเนาะมันมันสามเนาะ
ครับ
สามส่วน แล้วบัดนี้อ้อมเพื่อนอีกบัดนี้เนาะ
โดย
อ้อมแต่ว่าอ้อมเพื่อนนี่ก็ดีแต่ว่าเขาใส่หน้าต่างเบิดเนาะมันก็สิบ่เปลืองปานใด เพื่อนมีหน้าต่างมีเบิดทุกมุมไปเลย แค่นั้นจักหน่อย
เอ้ยนะ
อ่าโอเคเนาะแล้วบัดนี้เนาะติดตั้งทั้งเทิงนี่เรียบร้อย อ่าไม่แต่ว่าขึ้นตัวนี้ก้อนเนาะบัดนี้
โดย
ใส่ล่างใส่อย่างตัวนี้ พอดีแล้วให้มันเดียวมาไกลพอได้ขึ้นขึ้นโค้งห้างเลยเนาะ
โดย
<laughs> ความคืบหน้านำกันเนาะ อืม เบิ่งจะไปหาเบิ่งสร้างไม้น้ำกระเจ้าก่อนบัดนี้เนาะ
โดย
คันบ่แม่นมื้อนี้ก็ยันมื้ออื่นพุ่นแหละ
ได้ได้
โดย
มีแต่ว่าเจ้าเฮ็ดตัวนี้ไปก่อนเนาะ
โดยเฮ็ดตัวนี้ไว้ก่อน
อ่า โดยโดยเฮ็ดเวียกตัวนี้ไปก่อนเนาะ โอ
มันนี่ก็มั้นตัดตัวนี้ตัวมันเลือตัวนั้นมันตัดตัวนี้มันแห้งมันมือเลย
โดย
ก็ตัดตัวนั้น ข้างคือมันเลือหนึ่งมันตัดตัวนั้นอีกแห้ง
แม่นนั่นแหละเนาะ
มือยังได้เฮ็ดซอยอีกหมื่นเพราะมันนี่กันตูจบกันมันตัดตัวนั้นอีก
อืมแม่นนั่นแหละ
มันเลือตัวนั้น
อืม เนาะ เอาโอเคซะเด้ออ่ะไป พุ่นก่อนบัดนี้เนาะ ระวังแต่ลงนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มันมันไหลบ่มี อากาศมันยังหนาวอยู่ซ้ำโยดปุยลงนี่ป้าโตพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าคักปันยังแล้ว ฮึบโอ้ย ป้าเนาะ อ่า เอาตามนั้นแหละบัดนี้พี่น้องเนาะก็ อ่าเดี๋ยวสิ นี่พี่น้องเนาะว่าสิพาทางน้องฮันให้พาเรามาเบิ่งเฮือนซานพี่น้องเนาะ อ่าเดี๋ยวมาเบิ่งน้ำกันอีก เนาะ อาจจะใช้เวลา อัปเดตถามเบิ่งที่มาที่ไป อ่าน้ำกันแบบ ตั้งแต่ต้นจนจบเนาะเฮือนเรานี่หลังใหญ่ได้พี่น้องเนาะผู้ ไปเบิ่งน้ำกันเนาะ อ่าอันนี้ก็ยังขาดไม้พี่น้องเนาะ แป้นปูสิบแปดแผ่น แล้วมานี่ก็บ่เชียงก็จะเอาเงินจำนวนที่ทาง อ่าผู้ใหญ่เพิ่นสมทบมาเนาะเดี๋ยวติดตามเบิ่งน้ำกันเนาะเพียงเนาะ อ่าสิไปเบิ่งไม้ก่อนมาสั่งมาให้เราพี่น้องเนาะยังขาดอยู่สิบแปดแผ่นมาต่อตัวนี้ และหาเวียกให้เพิ่นต่อเวียกงานตัวนี้ไปก่อนเนาะ อืมนะแล้วก็มาแจ้งข่าวดี อ่า งบ เนาะหรือว่าเครื่องของขึ้นบ้านเฮือนซ่านนี่แหละพี่น้องเนาะ หลังจากเฮาแล้วเวียกแล้วงานตัวนี้เพิ่นแล้วพี่น้องเนาะ นี่ก็ ทางผู้ใหญ่เพิ่นฝากมาเนาะพี่น้องมาไว้ล่วงหน้าเนาะหรือว่าร่วมทำบุญนำกันครอบครัวของทางน้องปูนาพี่น้องเนาะ เอากะรุ่นนำกันจนแล้วจนทั่วเบิ่งนำกันจนจบจนสิ้นพุ่นแหละพี่น้องเนาะ จังว่าจังนำกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยร่ำรวยในหน้าที่การงานเบิดสุขุสุคนเนาะพี่น้องเนาะพบพ้อกันอ่าในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ